ครับผมครับสวัสดียามแลงครับพี่น้อง สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด 4 โมง 5 โมงแลงครับพี่น้อง แดดกำลังลงแดดกำลังอ่อนครับ สุดท้ายแม่แยกลูกให้เบิ่งครับยังอยู่เด้อครับผม ลดแล้วลดอีกลดราคาขายขาดทุนเลยพี่น้อง ครับบ่มีเวลาเลี้ยงเลยครับ มีหญ้าสิกินหรอกครับ นี่ปล่อยใส่หมู่ครับ มันเล็มหญ้าเล็มเฟียงน้ำหมู่อยู่นี่ นี่แม่หัวล้วนครับ ครับ เบิ่งตัวสิขายกันเลยครับ ความสูง140บวกลบครับ หัวโพนทองสร้างอ้างเรื่องเลยครับบราห์มันของแท้เลยครับ บราห์มันหัวหลุนครับ แม่แยกลูกลูกตัวที่สองต่อไปครับ ปากเงยโพนอ่างลางครับหัวหลุนธรรมชาติขอบตาดำขอบหูดำครับ เบิ่งเลยครับ หนังหนาซายใหญ่ดีได้ลำยาวดีครับบือลึงน้ำแต้มลางย้อนโอนต้นครับ นมดีครับนมซีบ่มีติงครับ เล็บดีเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ รับประกัน ขาบ่ทกบ่ถอนครับ เดือนหนึ่งครับพี่น้องมึงเลยครับเครื่องดำปื้อๆแล้วพี่น้อง กกหางใหญ่ครับหางหัวหางลาม เลื่อยขอเข้าลงมาหอดเรียบร้อยครับพี่น้องนมดีดี เปิดราคาไว้ ขายขาดทุนครับพี่น้อง 17,500ครับด่วนๆเลยครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับพี่น้องเด้อ นี่ ขาดทุนยับเยินครับบ่ได้หยังหรอกครับ หมุนเวียนเปลี่ยนไปขายออกไปครับ สิเฝ้าไปหาแม่ลูกมาขายครับ โทรหาหลายมีแต่โทรมามีแต่ถามหาแม่ลูก บ่ถามหา แม่เฒ่าโบดคนเอารวด ขนาด 2-3 มื้อแล้วก็ยังถามอยู่ บ่เหลือเด้อพี่น้องเด้อ เกินมื้อหนึ่งไปแล้วนี่บ่เคยเหลือหรอกครับแม่ลูกครับยากอยู่ครับ 17,500นี่ครับบ่ได้หยังเลยขาดทุนครับ ครับ เสียเวลาพร้อมครับ น่าเลี้ยงน่าเก็บครับเป็นแม่งัวครับบราห์มันของแท้ครับ หน้าตาเลิศหัวคือหมอหนึ่ง ครับ กินเที่ยงนี่ดีแล้วพี่น้องนะ แรงสิเอาไปเข้าคอกไว้อยู่ ครับ ซ้ายเปิดขวากำลังเข้าหมู่มากับมาปล่อยใส่หมู่เลยครับใครอยู่ มันก็ฮู้ดีอยู่เพราะ ตำหน้าตำหลังหรอกว่าแล่นรอหัวหรอก อยู่นำหมู่ได้ครับ นั่นล่ะ มันก็สำบายปล่อย ฝนบ่ลงบ่มาครึ้มอยู่บ่กล้าตก ครับ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันสุดคุ้มแล้วเนี่ยครับ ว่าตัวบักแง่เนาะ เนี่ยหนังดีครับเลี้ยงง่ายกินง่ายครับงัวหมู่นี่ครับ นี่มันกินบ่หญ้าครับ เลี้ยงมันครับ ปล่อยคลิปมื้ออื่นเช้าเด้อครับกันคืนนี้บ่มีไผโทรมา ครับ พอลงไปแล้ว19,000ก็ลดแล้วลดอีกก็มีติ๊งๆบ่มีผู้มักติครับงัวขาว สิถามหาแต่งัวแดงติ เดี๋ยวสีพ่นให้เด้อมื้อแลงเดี๋ยวเขาคอกอยู่ เดี๋ยวมันแดงใจวายเลยครับพี่น้อง เอา ผู้ใดสนใจก็โทรมาครับส่งให้เลยครับส่งให้ฟรีครับ คือว่าเหลือหยังแล้วล่ะครับ 17,500นี่ค่าส่งอีก 2,000นี่ก็จบแล้วครับ เหลือ 15,000ก็ถือว่าขาดทุนนะครับ บ่ได้หยังครับขาดทุนขาดยับเยิน ครับ ไปอุบลไปชายแดนที่ก็ยังไกลครับ หนองคายครับ บึงกาฬระยะทางอะ เกือบ400โลครับพี่น้อง จากจุดร้อยเอ็ดนี่ไป ไกลครับแต่ละหม่อง ถ้าผมก็สิพักๆจักหน่อยเด้อกันไกลหลายผมก็สิบ่ไปอะครับผมล้าครับบ่คุ้มค่าครับ เบิ่งสายไกลๆบ้านเด้อครับ นั่นล่ะ อ่ะ บ่โดนบ่ยาวหรอกพี่น้องครับเอาจัก5 นาที ครับผม ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับ